รูปรูปรูป สวัสดีครับทุกคนคุณนะครับ วันนี้เรามาทำร้านพืชสวนแปลกกัน part ที่2นะฮะ เราไปผจญภัยเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ โรเฮด เตอร์ซิเวอร์แม่น้ำที่3นะฮะ1 2 3อันนี้ มันมีกวางที่ตายแล้วอยู่ใต้แม่น้ำนี่ ใต้กลายเป็นสีเหลือง ก็มีกระดูกแล้วก็เนื้อเน่าออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่าการตายของสัตว์มันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆเติบโตขึ้น คำใบ้หมดแล้ว โอเค ลูกค้าคนต่อไปมิสเตอร์ไอซิดอร์เบอร์บริดผมจะได้ไอพิสเดมิซัสอะแล้วก็เร็วด้วยนะ แบบว่าผมไม่ชอบแมวตัวนี้ ผมแพ้มัน อ๋อ เขาเป็นลูกแพ้แมวนะ ร้านค้าแบบนี้มีแมวได้ยังไงกันเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงของผมอะคุณ ทนายความไอซิดอร์เบอร์บริส เบอร์บริสเป็นคนรวย เขาได้รับสมบัติมาจากครอบครัวของเขา แต่ว่าไม่เคยได้รับความรักเลยนะฮะ เขาคาดหวังว่าทุกคนจะทำตามที่เขาบอก แล้วก็เขาเป็นคนที่โมโหง่ายนะฮะ ด้วยความร่ำรวยนั้นมาพร้อมกับพลัง แล้วก็คนที่จะคอยหาเรื่องเขานะฮะ เขาอยากได้ Apis dermissus น่าจะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ข้างล่างนี้ นี่ Apis dermissus น่าจะถูกนะฮะ Grandelus Apis dermissus เป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารครับ โปรดใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าใบของมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ มีแค่กลีบดอกเท่านั้นที่รับประทานได้ รูปดอกเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ต้องมาหากันเป็นหนึ่งยึก แล้วก็ใบก็จะเป็นวงรีๆหน่อย ไม่ใช่ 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 อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ ใบแหลมไปนะฮะ อันนี้หรือเปล่า แต่ก้านไม่ใช่อะดิ ก้านไม่ใช่นะฮะ เรามีหรือเปล่าก่อน หรืออันนี้เหรอ เป็นใบที่จับแล้วรู้สึกสากระคายเคืองนะ ก็คืออาจจะทำให้เกิดการแพ้ผื่นขึ้นอะไรอย่างนี้เอง อันนี้ใช่ไหมครับที่คุณอยากได้ Ganderus Apidementus น่าจะใช่นะฮะ เป็นได้ต้น Ganderus มาสรรพคุณทางยาเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้นะ โอ้ย เราเริ่มมาเรายังไม่ได้รูปน้องแมวเลยครับ รูปก่อน รูป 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 อันดาวิดเชฟเฟอร์เป็นคนส่งจดหมายนะฮะทะเลสาบใน Enderman เนี่ยมัน ดูดีมากเลยตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ นี่จดหมาย ตาแดงมาเลยนะ มันมีเหมือง slate มีเหมืองหินชนวนที่ฮาสนอตน่าจะเป็นชื่อภูเขานะฮะมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่มันมีเห็ดอยู่เติบโตอยู่ที่นั่นชนิดหนึ่งผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย รู้สึกว่ามันจะเติบโตเป็นจำนวนมากในที่ชื้นมืด เป็นอุโมงค์ทางซ้าย จาก tramway น่าจะเป็น ทางรถรางฮะผมคิดว่าคุณน่าจะสนใจด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงจากอมอสดันแคน ฝั่งซ้ายนี่ มันหายไปรู้สึกว่าข้ามวันไปจะหายนี่เหรอ อ๋อก็คือถ้าเราสำรวจไปเรื่อยๆแล้วมันเจออะไรผิดแปลกนี่หลายๆอย่างเราอาจจะตายนะฮะ ตายแล้วเกิดอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน ชื่อเมืองฮัสนอต หรือพืชภูเขา เขาไม่ได้บอกว่ามันมาจาก เมืองไหนซะด้วยสิ นี่ไงฮัสนอตภูเขาฮัสนอต สูงจากระดับน้ำทะเล393เมตร คุณเจอกับประตูเหล็กสนิมเกาะเป็นไปหมดเลยนะฮะเกิดจากการทิ้งร้างเป็นประตูที่ขวางทางรถรางไว้ถึงมันจะ สนิมเต็มไปหมดแต่ว่ามันก็ยังไม่ขยับเลยแบบว่ามันยังล็อกอยู่เลยนะฮะ ใช้คาวิเรียม ในการสะเดาะกุญแจเขาแนะนำว่าให้ใช้คาวิเรียมนะฮะ คาวิเรียม ตามตำนานเล่าขานบอกไว้ว่าคาวิเรียมนั้นสามารถใช้ในการปลดล็อกกุญแจได้อ๋อ ไม่ว่าล็อกนั้นจะ ซับซ้อนหรือว่าปลอดภัยแค่ไหนก็ตาม ใบเป็นรูปหัวใจนะฮะแล้วก็มันก็เลยได้ชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า Love Lock นี่คือใบรูปหัวใจ ซูมดูกันนะ ใบรูปหัวใจไม่น่าใช่ เขาบอกว่าใบรูปหัวใจแต่ว่าอย่างอื่นเขาไม่ได้บอกมา นี่เหรอก็น่าจะเป็นอันนี้เป็นแน่แท้เลยเชียว ดอกไม้ชนิดนี้ ทำมาจากดอกไม้สีนี้ น้ำเงินขนาดเล็กเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก ปลดล็อกซะ เดี๋ยวเข้าวิเลียม ในพื้นที่ขนาดใหม่ นี่ทำ puzzle ไปแล้วก็ได้จดหมายอะไรเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะประตูเปิดออกอย่างช้าๆเอียดเอียดเอียดนี่เลยนะจากการสำรวจใน ทางเดินนี่เราก็ได้รับอย่างดอกไม้3ชนิดนี้นะ ว่าแต่อามอสดันแค่นี้เขาไปเจอดอก3ชนิดนี้ได้ไงถ้ามันล็อกอยู่ น่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะ มันเป็นปริศนาอะไรหรือเปล่าอามอสดันแค่นี้มันทะลุกำแพงได้ หรือว่าเขาเป็นคนล็อกกุญแจ คิดมากนะได้เห็ดแปลกๆ3ชนิดนี้ขึ้นมานะเห็ดเรืองแสงเห็ดสีดำอะไรอย่างนี้นะ นี่ ดอกไม้เวทมนต์เราสีน้ำเงินนะ ไว้สะเดาะกุญแจได้คาริเรียมดีมากเจ้าแมว คิดถึงไหมไปเที่ยวมา จากลัวเบนวาดผมกำลังไปที่กาซิเดลฟอเรสป่ากาซิเดลเพื่อจะไป สำรวจไปสืบสอบคดีฆาตกรรมอะไรบางอย่างนะผมไม่อยากเข้าไปเท่าไหร่ว่าซิสเตอร์ฮูดนั้นเขาไม่ค่อยคุยกับคนแปลกหน้าโอเคหัวหน้าของเขาอันดา เดอะอาดาอาจจะเป็นชื่อตำแหน่งนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามที่พวกคนคุยพวกคนเรียกหากันเธอตายแล้วสัญชาตญาณผมบอกว่าบางอย่างมันเกิดเป็นสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นผมหวังเป็นอย่างสูงว่าคุณจะมี Forked Baton เพราะว่าผมอยากให้เป็นของขวัญพวกเขาซื้อใจแน่แบบว่าของขวัญจะสนิทกันมากขึ้น รัวเบนส์วาร์ด The Investigator เป็นนักสืบนะ นักสืบรัวเบนวาร์ดรัวเบนทำงานกับตำรวจ ในคดีฆาตกรรมเขาเป็นคนใจดีเป็นคนตลกด้วยแล้วก็ภายใต้หน้ากากนั่นเขาเป็นคนซิเศร้านะฮะลูกคนเดียวของเขา ลูกสาวเนี่ยมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็หนีไปจากบ้านหลายปีแล้วเรื่องราวของผู้เคราะห์ร้ายที่เขาสืบเสาะนั้น คดีค้นหาเกี่ยวกับลูกชายหรือลูกสาวของใครต่างๆนะฮะลูกสาวก็หายไปนั่นเองนะครับ เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขา เป็นเพลงผลักดันที่เขามีชีวิตอยู่นะฮะเพื่อจะไขปริศนาของความเป็นและความตายอะไรแบบนี้โอ้ น่าสนใจรูเบนวาร์ดนะ The Investigator อยากได้ Forked Baton Forked Baton อันนี้ Forked Baton Kamimum vs การให้ Forked Baton เป็นเครื่องหมายของมิตรภาพระหว่างคนแปลกหน้านะ มีใบที่เปล่งแสงออกมาน้อยๆใบสองข้างจะแยกออกจากกัน เป็นคู่ๆระหว่างลำต้นก็คือลำต้นแบบนี้จะมีใบ สองใบออกคู่กัน น่าจะหาไม่ยากนะฮะแบบนี้ถ้ามีลักษณะง่ายๆแบบนี้นะ อันนี้หรือเปล่าวะ ใบมันแหลมไปหน่อย ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เหรอ นี่หรือเปล่า พอใบกลมๆเนี่ย ใบมันม้วนๆเป็นดวงลีๆแน่ ดอกไม้เรืองแสงแล้วมีใบกลมๆนี่ออกมาจากสองฝั่งของลำต้นนะฮะน่าจะเป็นอันนี้แหละ อันนี้ใช่ไหมครับ Forked Baton จากวิกตอเรียเกรย์นะฮะ เป็นคนลูกค้าที่มา ที่เราให้ ดอกที่มันดอกไม้ที่อยากฟังเสียงจากชั้นบนที่ไม่มีคนอยู่นะฮะฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากเมื่อคืนแล้วล่ะด้วยความช่วยเหลือจากดอกเซนต์จอห์นพับปี้จากร้านเรานะฮะว้าวมีประโยชน์ทีเดียวมีผู้สื่อวิญญาณคนหนึ่งอ่ะใช้ห้องนั้นอย่างผิดกฎหมายมีดอกไม้อะไรบางอย่างที่จะไล่พวกเขาออกไปไหมฉันอยากนอนหลับอ่ะอยากได้ Harlequin Blue นะครับเขาอยากได้ Harlequin Blue จะไล่ผีออกไปเหรอ Harlequin Blue Sakura Camellia ก็คือหัวของดอกไม้จะเป็นพุ่มๆนุ่มๆอะไรอย่างนี้นะ ถ้าหัวมันตายไปมันก็จะ ปล่อยเมล็ดพันธุ์ออกมานะฮะลมมันจะพัดเมล็ดพันธุ์พวกนี้ออกไปนะ ตากให้แห้งและแข็งจะทำให้ลำต้นสามารถทำเป็นธูปเทียนได้ ขณะที่เกิดการเผาไหม้นั้นจะปล่อยเสียงความรุนแรงสูงมา มีความเชื่ออย่างแพร่หลายว่ามีดวงวิญญาณสุขสิงอยู่ในต้นไม้นี่ก็เลยโดนเผามันก็จะกรีดร้องมานะ ลำต้นแบบนี้หรอ Harlequin Blue Bushy Blue Flower คือ พุ่มๆสีน้ำเงินเป็นสีมนๆนะฮะน่าจะนี้ ดอกไม้สีน้ำเงิน มีกลิ่นเบาๆสักอย่าง Victoria Grey อันนี้ไปนะครับ ถูกไหมถูกนะฮะ Harlequin Blue มันดูเป็นดอกไม้ชนิดแบบว่าเวทมนต์เนี่ยดู เอ๊ะ คุณอาจจะได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้วอาดาของเรา ตายขอให้อันเดียนาพาดวงวิญญาณของเธอไปสู่ความสงบสุขอันเดียนาอาจจะเป็นชื่อของเทพที่เขานับถือนะฮะสาเหตุการตายของเธอนั้นแปลกประหลาดปกติ Sisterhood ไม่หาความช่วยเหลือจากภายนอกแต่สิ่งนี้มันเกินความรู้ความสามารถของเรา ถ้าคุณโชว์จดหมายนี่กับ Sisterhood พวกเขาจะอนุญาตให้คุณเข้าไปในป่าได้ความมั่นใจว่าคุณจะปกปิดความลับนี้ฉันอยากให้คุณใช้มารีเบสไล่มนต์บางอย่างที่จะรักษาความลับไว้นะ บิซานี่โคเมน เบธเกิดมาในครอบครัวที่มีความลับเป็นอย่างมากแต่เป็นครอบครัวที่ไม่เคยอยู่กับที่เลยอาจจะเป็นว่าย้ายที่บ่อยๆอะไรอย่างนี้นะเธอตามหาเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเธอยังเด็กแล้วก็ออกจากบ้านไปตอนอายุ14เพื่อเข้าร่วมกับ Sisterhood ที่อันเดียนาหน้าคล้ายกันไหม ไม่รู้สิ หัวหน้าของเหล่า Sisterhood เดอะอาดา ชอบเธอเป็นอย่างมากแล้วก็ช่วยเธอในการตามหาเป้าหมายในชีวิตของเธอด้วยการปกป้องดูแลป่าและสอนเกี่ยวกับความศรัทธา ในเทพธิดาอันเดียนาตอนนี้คู่ของเธอก็ได้ถูกฆาตกรรมนะแล้วเบธมาเพื่อหาคำตอบซิริทัมริเป็นใบขนาดกว้างแล้วก็ใบเป็นมันมะเมื่อมนะ ก็คือเขาว่ากันว่ามันสามารถใช้ใบนี้ในการ ทำสัญญาเก็บปกปิดความลับได้นะครับเคยปลูกเป็นอย่างมากที่สวนหลวงสำหรับราชาในการว่าจะได้ ให้คนปกปิดความลับอะไรแบบนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ถูกใช้งานแล้วก็คือไม่ค่อยถูกใช้งานอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ผลเปล่านะ มาริเวส ใบแบบนี้ขนาดใหญ่ มันๆหน่อย แบบนี้หรอ ใช่บอก Smooth Waxy Leaf ก็น่าเป็นไปได้นะเป็นไปได้เป็นไปได้ อันนี้เหรอ และมีเส้นใหญ่ๆด้วย ก้านใบชัดเจนอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรวะเอาละสิ แต่นี่ใบมันไม่มี ไอ้ขีดๆนะฮะ อันนี้ละกัน รู้สึก ถ้าให้ผิดจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถูกโอเค ไม่ได้เป็น แล้วก็ได้จดหมายมาอ๋อก็คือจดหมายที่เขาบอกว่า ถ้าใช้แล้วจะเข้าไปในป่าได้นะเรามาอ่านจดหมายเขากันนะ เราล้มเหลวในหน้าที่ของเรา ในการปกป้องผืนป่าความรักของเรานั้นถูกขโมยไปแล้วก็อาดาของเราก็ถูกฆ่าคุณสามารถหาพวกเราได้ในส่วนลึกของป่ากาซิเดลระยะทางประมาณ1ไมล์จากทะเลสาบข้ามกับ Flower Tower อาจจะเป็นชื่อเมืองนะได้โปรด ช่วยเหลือพวกเราคุณคือความหวังของเรา จาก Sisterhood of Adiana ตาสัญลักษณ์ของ Sisterhood นะฮะ ได้เลยสิ บุ๋ม กาซิเดล1ไมล์ถัดจาก แม่น้ำถัดจาก1ไมล์ถัดจากทะเลสาบนะก็น่าจะเป็นในตัวไอสิ่งปลูกสร้างนี้แน่เลย เดินออกจากถนนมาไม่นานก็มี สมาชิกของ Sisterhood เข้ามาหานะครับแล้วก็บอกว่าป่านี้เขาไม่ต้อนรับคุณนะฮะไม่ต้อนรับเราผมพยายามโชว์จดหมายของ Sisterhood นี่แต่ว่าเขาบอกว่ามันผิดที่แล้ว What the ไออย่างว่า อ้าว ผิดที่เหรอ ก็ Sisterhood นี่ อาจจะเป็น หลังเล็กๆนี่ก็ได้นะ ผจญภัยผิดพลาด ไม่ให้ความร่วมมือเลยฮะ อะไรเนี่ยผมเกือบจะรายงานเรื่องของคุณเข้าไปแล้วแหละไอ้ต้นไม้ก่อนหน้านี้มันทำให้ผมคันไปหมดเลยโอ้ คุณใช้ไม่เป็นเองหรือเปล่าอะไรเนี่ยมันต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมจะทำให้ร้านของคุณปิดลงแล้วก็ทุบมันเป็นชิ้นๆเลยนะอ้าวอะไรวะคนตีนนี่หว่า ใช้ไม่เป็นเองอะใช้ Butter Del หรือว่า Milk Dew สองชนิดนี้นะฮะ จะใช้อะไร Butter Del เป็นสำหรับรักษาอาการคันรักษาผื่นขึ้นตามตัวนะฮะใช้ Butter Del จะรักษาอาการคันโอเคหรือจะใช้ Milk Dew Milk Dew Milk Dew สรรพคุณก็คืออ๋อถ้าใช้ปุ๊บมันก็จะเกิดความเจ็บปวดเป็นอย่างสูงนะ ก็คือเราจะรักษาเขาหรือว่าทำให้เขาเจ็บเพิ่มนะ ก็รักษาแล้วกันนะฮะผมว่า ใช้ไม่เป็นนะคุณนะอะไรเนี่ย บัตเตอร์เดล บัตเตอร์ดัมดิซิลัส บัตเตอร์เดลนั้นใช้มาเป็นร้อยๆปีแล้วในการรักษาการคันทางผิวหนังทุกรูปแบบนะ ใบเป็นสีเขียวเข้ม ดอกไม้ชนิดนี้มันมีกลิ่นบัตเตอรี่หน่อย อาจจะกลิ่นแบบว่าหวานๆมันๆนิดนึงนะฮะ สีเขียวเข้ม ใบ5แฉกสีเขียวเข้ม นี่เหรอ ดอกไม้สีม่วงนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นบัตเตอรี่ กลิ่นหวานๆมันๆเนยหน่อยนะ ได้แหละ เอาไปรักษาซะนะคุณ เฮ้ย ใช้ไม่เป็น อะไรเนี่ย ใช้ไม่เป็นเราด่าเรานะ ไม่ได้เลยนะ ตรงนี้ เศร้าเสียใจ แอบหมดวันแล้ว แล้วเรามา ที่มาป่าแม่มดกันต่อ ลัสแลนด์ไหมฮะ หรือไง ได้แลนด์หรือเปล่า มันเป็นโบสถ์นะฮะ เป็นผนังหิน แล้วก็มีกระจกมัวๆ ดูทั้งหน้าเข้าแล้วก็ไม่น่าเข้าไปเท่าไหร่ มันมีความเงียบสงบ รายล้อม แล้วที่นี่ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่น เอ้า ปัญหานะทุกคน ไปไหนต่อล่ะ ใช้ไปได้ เบสให้อะไรเรามา มันใช้ไม่ได้อะเบส วันนี้เบธนี่ วันนี้มันไม่ถูกละ ก็ต้องจบวันนี้ไปพร้อมกับปริศนานี่นะฮะ เรามาจบวันก่อนแล้วกันนะ แล้วมาจบวันนี้กันนะฮะ ทำงาน1วัน จบการเปิดร้านของวันนี้นะฮะ เราจะได้การ์ดมา1ใบก็คือการ์ด North Houses Earth of Lovish เดี๋ยวต้องไปดูในแผนที่นะฮะ เป็นหนังสือที่ทำให้เธอรู้สึกน่าหลงใหลแล้วก็กลัวในเวลาเดียวกัน หลังจากการศึกษาเธอก็ตัดสินใจได้นะฮะ เธอจะไม่ใช้พลังอำนาจนี้ เธอจะซ่อนหนังสือนี้ไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ ก็คือเป็นหนังสือที่น่ากลัวมากเลย อาจจะซ่อนความลับพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ เนี่ย โอ้ย อยากย้ายเต็มกระจกไปหมดเลยฮะ อยากเอาไปขัดออกจังเลย แต่ว่างั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ปักปลุกแมวเวลานะฮะ บาย